มาครับพี่น้อง ดีดจัดครับผมนะดีดอีหยังครับนะดีดจัดนะเสพมาเยอะหรือว่าดูดมาเยอะครับไอ้
อ่า ดีดโอวัลติน
<laughs> ไม่ได้ทั้งเสพไม่ได้ทั้งดูด
อ่า ขาย
แต่ไอ้เป็นคนขายครับ ดีดจัดช่วงนี้
อ่า
นะนี่ก็เวลาสี่ทุ่มจะห้าทุ่มกว่าแล้ว ไม่หลับไม่นอน ดีดจัดครับพี่น้อง ดีดยังไง นี่ครับเห็นบ่เลี้ยงกันรับทราบอยู่นี่
อะไรเอ่ย
นะ รถเนี่ยครับจะส่งให้ลูกค้ามืออื่น
โอ้โห
ได้ทุกคนแน่นอน
อืม
ที่เห็นดีดดีดนี่ยังครับ
ครับ
นะ
ขาย
ลูกค้าต้องเออผมขาย <laughs> ผมไม่ได้เสพผมขายดูตาก่อน
ขาย
ผมไม่ได้เสพผมขาย
ครับ
นะขายรถนะ
เออ
<laughs> ขายรถให้ลูกค้า
ผมกำลังโทร อ่า เก้าหนึ่งหนึ่งเลย
โอ้ ฟังฟังให้ชัด
ใช่ไหม
ฟังให้ชัดหนึ่งเก้าหนึ่งเออ
อ๋อ ฟังให้ชัดนะเออหนึ่งเก้าหนึ่ง
ผมขายผมขายรถให้ลูกค้าก็เลยไม่ได้หลับได้นอน
ครับ
นะนี่ก็อาจจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะของผู้ใดบ้างก็จำซื้อไม่ได้หรอกครับ ของผู้ใดก็คอมเมนต์มาเอากันแล้วกัน
อ่า
นะไปส่งทั้งเหนือ ไปส่งทั้งกรุงเทพไปส่งทั้งอย่างก็ไอ้ไอ้จันทบุรีไปอีสานก็มีอีสานทั้งหลาย
อีสาน อาจันทร์ ครับ
นะเมื่อนี้เดี๋ยวจะพาเบิ้งครับนะบ่หลับบ่นอนดีดไอ้เสียมแล้วเห็นอย่างครับนี่ไงนี่ไงสิ่งที่ไอ้ดีด
อืม อ่า ครับ
นะลูกค้าจะต้องได้รับความสุข
ครับ
ลูกค้าจะต้องได้รับความประทับใจ
อ่า
นะจากการที่เราทำงานหนัก
ครับ
นะจากการที่เรานะผลิตรถออกมาให้ลูกค้าประทับใจ
ครับ
นะเออนี่ไงผลตอบแทนออกมาแล้ว รถรอส่งลูกค้าพรุ่งนี้ครับกับโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะนี่เป็น
อืม
แอล ดี เอ ส่งแต่บุรีรัมย์เหรอ
อืม
บุรีรัมย์หรือสระแก้ววะ
ภาคอีสานเนี่ยโอ้
จักกูกู
อารันอารันอารัน
เอ้ยอารันใกล้ใกล้ไกลๆส่งบทครับอันนี้ส่งอารันนะที่ประตู
อารัน อ่า
แอลดีเอ
เอาเสียยาขึ้นไปคนละจังหวัดก็ไป
จากแม่มันมันหลอนนะมันนะเออมันหลายขั้นแต่มัน <laughs> อันนี้ก็ส่งทางไหนบู้จักนะส่งซื่อๆครับ
อันนี้ไป ไปอีสานเหนือ
สายซิ่ง
อ่า อีสานเหนือ
อ่าก็บอกแล้วครับ ออกรถไอเสมรถซิ่งครับ ออกรถศูนย์บาทนะส่งฟรีทั่วไทยนะอันนี้ก็กำลังจะเดินทาง
ครับ อืม
ออกตีสามตีสี่
ครับ
นะนี่ไอ้กำลังเลี้ยงรถสับลาก
คนคนทรงอ้ายก็ดีปานนั่นเลยบ่
เดียดดิ
ขาย
ก็มันขายไง
ขาย อ๋อ มันเป็นผู้ซื้อ
ไม่พวกนี้เขาชินแล้วเขาก็ได้ค่าขับรถไงค่าส่งรถนะพอพอพอพวกนี้นะเขาเรียกว่าตื่นแต่เช้า
เจ้า ครับ อ่า ครับ
นะกลางวันนอน <laughs>
อืม
ทีมส่งอาจจะตื่นแต่ตีสามมาเอารถมาเอารถแล้วก็จะทยอยไปส่งจังหวัดไหนจังหวัดไหนก็จะแยกย้ายกันออกไปแยกไว้แยกไปนะทีมช่างก็เพิ่งเลิกงาน
ครับอ่า อ่า ครับ
เลิกงานก็คือก่อนจะเลิกงานในแต่ละวันเขาก็ต้องมาเลี้ยงรถ
อืม เลี้ยงรถ
เลี้ยงรถที่แบบว่าที่ไปส่งมืออื่น
อ่า เลี้ยงรถเลี้ยงเรือไว้
เออเออมืออื่นก็เที่ยวบักแดง
อืม
นะเออบักดำก็มาขับ บักขาวก็มาขับบักแดงก็มาขับเออกูไปจังหวัดนั่นไปจังหวัดนี่ก็จะเป็นตามคิวตามรายการกันไปครับพี่น้องนะมาอันนี้ส่งเดี๋ยวไปในซี่ประตู
อืม เออ อ่า เออ อืม
นะรถผู้ใดก็คอมเมนต์มาด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
นะนี่นี่เอาเปิดประตูเลยเสีย
เสียงหวานเสียงหวาน
นี่เห็นว่าไทยน้ำมันเครื่องล้อเลยนี่
อ่า
ไทยน้ำมันเครื่อง
โอ้แอร์เย็นทลาย
เออเอกสารคนขับรถเขามาเอาตั้งแต่มือแรงแล้วเพราะว่าเขาเอาไปเอาไปนอนเอาไปนั่
ครับ อ่า นอนกอด
นะ <laughs> นอนกอด
ครับ
ว่าตีสามตีสี่เขาก็จะมาเอารถไป
อ่า
อ่าเรื่องจงเครื่องก็เสียงหวานเจี๊ยบเลย โอ้เสียงเนี่ย รถผู้ใดได้ขออนุญาตเหยียบหน่อยนึงเด้อ
เออเออ
รถผู้ใดขออนุญาตเหยียบเด้อพี่น้อง โอ้เสียงหวานนะ
อืม
เครื่องเดิม remap เมื่อตอนที่มาเนี่ยมันเป็นเครื่องอ่ามันเป็นไอ้ล้อกระทะตอนนี้ไอ้ใส่ล้อแม็กให้แล้ว
ครับ
โอ้เครื่องเดิมเลยสวย เงาทุกคัน
อืม
เงาตาแตกทุกคัน
อืม
คันไปฮอดบ้านลูกค้าขี้ฝุ่นลงเลยเลอะเทอะอย่าว่าไอเดียพี่น้องล้างเองว่าไอ้ล้างให้รอบนึงแล้ว <laughs> นี่นะสวยงาม มาจับเครื่อง แต่ขั้นใช่อะ
ห้าครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าขั้นเนาะ
ครับ อันบอก เอฟ ซี นะครับ ไอ้สองสองคันหลังบ่ได้ขายด้วยครับ
ว่า เออสองถามอย่างเลยถามทุกมือเลยว่า
ถามถามถามทุกมือเลยครับ
สองคันนี้คันนี้ไม่ได้ขาย
ครับบ่ได้ขายครับผม จอดซื้อๆมันแลนบ่ได้หรอกครับ จอดซื้อ
อันนี้ตั้งมาไหนวะเนี่ย เออนี่ป้ายล้อปล่อยนี่
ๆอืม
นะนี่แหละล้อปล่อย
อืม
อ่าเอามาวางไว้นี่แล้วก็คนขับรถก็เอาไปด้วย
ครับ
แล้วก็ไออยู่ข้างในก็ปิ้นทุกวันเลยหายทุกวัน
แล้วก็ได้
เออแล้วก็ด่ากูนี่แหละเออ
เอารถมารีวิวแล้วกัน ป้ายก็หาย
นี่นี่ส่งไหนมาเนี่ยครับพี่น้อง
โอ้แต่แมนมวนเถอะไว้รถคันนี้
นะ
โอ
อันนี้รถขอ้งใครครับคอมเมนต์ด้วยนะเซลแทนจะปล่อยพรุ่งนี้เออดิฟฟี่ด้วย
ครับ อ่า
ของไอแทนแล้ว
ดิฟฟี่วัดบุตรดิฟ
เออเดี๋ยวโชว์โชว์โชว์เสียงหวานวะเอาบอกบอกคือคนละข้างกันสิเยอะ
อ่าโชว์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  เอาผัวมีผัวมักแข็งแข็งเมียมักนุ่มนุ่ม
นะ อ่าเปิดเปิด โอ้นี่แข็งแข็งผัวมักแบบนี้บ่เสือกี้
อ่าผัวมักเกอร์กี้
เมียมักบายพิกโล
บาย
อะไรช้ำเอะคำโอ้มักเพื่อนนะเนี่ย
เออ เมียเมียชอบไอ้ผัวบาย
ดิฟฟี่เอามักไอ้บาย
เออมักไอ้บาย ผัวก็ชอบแข็งตลอดเวลา
อันนี้เครื่องเดิม
ครับ
นะมีทั้งรถแต่งรถเดิม
อ่า
เสียงหวานปะ
มีแต่คันงามๆเนาะรถเจ้านี่
ออกรถศูนย์บาทครับจองกับรถไก่เสียมง่ายๆ
ครับ
นะอ้ายมีบริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดบ้านลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นะรถไปฮอดบ้านนะเออจะคอยจ่าย
อืม
จะจ่ายเงินดาวจะจะดาวหมื่นสองหมื่นดาวห้าพันแล้วแต่เจ้าเลย
อืม
อ้ายไม่ได้ซีเรียสนะรถไปฮอดบ้านยังคอยจ่ายตังค์คันรถยังบ่ไปฮอดบ้าน ไม่ต้องจ่ายตังค์โอเคป่ะ
อ่า โอเค
เออง่าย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  ของยังไม่เห็นน่ะทุกเมื่อนี่คือกัน
ครับ
ไอ้คือจะเปรียบเสมือนแอปขายของแอปหนึ่งคือยังไอ้อ่าห้ามห้ามจ่ายตังค์ก่อนไอ้
Shopee Shopee
เออ Shopee บ่
เออ Shopee
เออประมาณว่าเก็บเงินปลายทาง
อ่า
เก็บเงินปลายทาง โอ้โหแห้งแท้ขออนุญาตด้วยเจ้าของรถขออนุญาตเหยียบหน่อยดิ
โอ้เฮงเว้ย ครับ
อู้
เอากลับไปไงใส่รถขนาดอีก
เอาไป
ได้
ไง
ได้ล่างไม่อีกแล้วกู
แห้งนั่น
เนี่ย
รถไอ้สวิฟแล้วดำแล้วขอโทษกูจะมาขอโทษรถสวิฟอีก
เออ เออ ต้องไอ้แล้วล่างมาให้ไม่อีก
เดี๋ยวเซ็ตให้ไหมเนี่ย
เออ
อ่าสวิฟของผู้ใดครับนี่
จันทบูรณ์ จันทบูรณ์
จันทบุรีหรือจันทบุรี
เออ จันทบุรีนั่นแหละ จัน
เมื่อนั้นเราเขามาหาอายุเรามา
มาอยู่
ค้าเรามากับพ่อกับแม่เนาะ
ครับ อ่า
เอาแม่ซื้ออาชีพค้าขายนี่ก็ล้อทรงครับพี่น้องอู้ไม่เลยมือนั่นขี้ฝุ่นไงกรุ๊บเลย
ไม่ ไงกุ๊บ <laughs> ย้อนเฮ็ดถนงถนน
มือนี่โคตรไม่เลย นะจะคันนะหาป่ะ
หาครับ
กูก็บอกแล้วกูไม่ได้เสพนะขายกูเล่นหลอนหลอนเนี่ย
ขาย เออ บ่ได้เสพเลยขาย
อ่าครับขอบคุณลูกค้าหลายครับที่ให้ความมั่นใจให้ความไว้วางใจครับออกรถไก่เสมกับออกรถศูนย์บาทจัดทรงจริงครับ
ครับ จ้ะ
บางคนถามว่าอ้ายเจ้าเขาเห็นรีวิวปล่อยรถตะเกีย
เออ
นี่แหละเวลาปล่อยมันปล่อยทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าคันละห้าคันหกคันถามว่าบ่ได้อัดเพราะว่ารถอ้ายมันสามร้อยสี่ร้อยคัน
ครับ อ่ะ
คลิปมันลงได้มือละสามคลิปสี่คลิป
ครับ
นะคันอัดคนละคันคนละคันละคันรถขายก็เลยบ่ได้เออรถรถรีวิวรถเขาไม่ก็บ่ได้รีวิวเลย
บ่ได้ขายอีก อ่า
นะก็จะพยายามที่จะมารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งว่าเออไอ้มีทรงจริงเด้อตายกับวัดสบายใจได้บ่ต้องห่วงครับนะซื้อจริงขายจริงน้ำตู่บ่พ่อนี่มาหากูอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสักแก้วเนี่ยเออมายิงรถนะ
ครับ อ่า ครับเออ บักขายเก่งๆนั่น
บ่ต้องย่านว่า
ครับ
บ่มีตัวตน
ครับ
บ่ต้องย่านว่าน้ำตัวบ่พ่อพ่อแน่นอน
เออ เออ
เอออยู่นี่ใต้กกไม้ของเก่า อันนี้ล้อทรงอันนี้รถที่เอามาซ่อม
อืม
ถามว่ารถที่เอามาซ่อมเดือนนึงมันก็ต้องมีครับเพราะเขาขายสินค้ารถยนต์มือสอง
ครับ
อันนี้ต้องพูดตามความจริงเขาไม่ได้แบบโกหกหรือไม่ต้องไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องเมคหรือไม่ต้องหลอกลวงกัน
อืม
รถมือสองถามมามันมีปัญหาแล้ว ปัญหาคือออกไปเล็กๆน้อยๆสายน้ำมันแตกสายพานสั้นๆทั้งสี่มันมีอะไรเสียแต่ว่าเขามันมีการรับประกันหลังการขายให้
ครับ
ถามว่าการดูแลเขาก็ต้องรถเวลามีปัญหาเขาก็ต้องกลับมาดูแลให้ลูกค้าเป็นบ่
เออ
เออเขาไม่ได้ทอดทิมถามว่าอยากอายบ่รถที่ลูกค้ามาส่งไม่ต้องอายเลยครับ
ครับ
เขาว่าความจริงไม่ต้องอายเออเอามาซ่อมเล็กๆน้อยๆซ่อมเสร็จเขาก็ไปขึ้นเขาแค่นั้นเองเอออีอย่างบุดีสมมติว่าเออเบรกติดอ่าช่วงล่างมันดังอ้อแอกอ้อแอกอ้อแอกถามว่าเวลามันอยู่กับเฮา
แม่น แม่นครับ อา
มันเจียกบ่เป็น
แม่น
เวลาไปหาลูกค้ามันเจียกเป็น
แม่น
มันเฮ็ดอย่างบ่ได้ครับเพราะฉะนั้น
แม่นครับ
การดูแลการขายเขาก็คือเขามีการรับประกันหลังการขายถ้ามันออกไปจากการรับประกันหลังการขายเขาก็ต้องนำกลับมาเฮ็ดให้ลูกค้าเป็นบ่
อืม แม่นครับ
เออนี่แหละคือการดูแลหลังการขายที่ดีครับพี่น้องบ่แม่นขายแล้วทิมขายแล้วชุ่มขายแล้วทอดทิ้งนะบางคนถามว่าไอ้ลูกค้ารถมาซ่อมเจ้ายังจะไปรีวิวเจ้าไม่อยากอายเหรอไม่ต้องอายครับบ่ต้องอยากอายเขาเขาพูดความจริงนะเขาคนที่จะซื้อเขาเบิ้งเฮาเขาเขาสบายใจเขาซื้อด้วยความจริงใจแม่นว่าสิจะ
อืม แม่นครับ
เออบ่แม่นว่าโอ้ยยังก็ดีหมดเลย
แม่น
ยังก็ดีหมดเลย
ดีหมดมาหาเสียยะเสียยะบอกดีหมดเสียยะเมา
เอออันนี้ลูกเอามาเอามาสอบนี่ครับพอสอบเสร็จนะเฮ็ดอย่างแก้ไขปัญหาที่ลูกค้าติดขัดมันก็จะมีรายการมีทีมหลังหลังการขายดูแลเขาก็ต้องกลับมาแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อต่อไปนะพอรถเสร็จเรียบร้อยเขาก็ต้องล้างแล้วก็ส่งใหม่คือเก่า
อืม
บ่ได้ลูกค้ายากมานะครับพี่น้องมาหาอ้ายฮอดมองอ้ายก็เห็นอยู่อ้ายดูแลกับเสียยะ
อืม
เลี้ยงเขาพร้อมอีกเออแม่นบ่
อืม ข้าวปลาปลาปิ้งมาให้อดให้อยากครับ มาโลด เออ
นี่คนคนคนเดี๋ยวนะมาทุกมือก็บ่อย
บ่ได้บ่
เอาเกาอีกแล้วบ่เนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นลงทานเด้
มาเกาอีกแล้วบ่เนี่ยหยอกหยอกหยอกด้วยหยอก
เอา เอาให้มันพอดีเด้อ
นะนี่ลูกค้ามาส่องก็จะเอาส่งขึ้นครับนะแก้ก็แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วมองไหนบ่ดีครับเพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยตอนเฮาอยากขายรถดีๆทั้งนั้นแหละถามว่ามันออกไปแล้วนะตอนออกไปมันก็ดีมันบ่ออกไปครับอ่าเดือนสองเดือนมันก็จะมันก็เป็นรถสินค้ามือสองเขาต้องเข้าใจมันก็มีมันนั้นเสียมันนี้เสียแต่ว่าการใส่ใจและการดูแลการที่บ่ทอดถิ่มลูกค้าอันนี้อ้ายถือว่า
ครับ ครับ ต้องเน้น ต้องเน้น
ต้องเน้นแล้วก็บ่ทอดทิ้งเขาดีกว่า
ครับ
นะเพราะว่าสินค้ามันบ่เป็นสินค้ามือนึงแต่รถมือนึงออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็ยังพังมันก็มีเหมือนบ่
แม่นแม่น
เออ
แห่งข่าวมีทุกมื้อ
มันมันต้องภาษาอย่างครับพี่น้อง
เออ
นะว่ายังไงนะเมื่อกี้ถามยัง
แห่งข่าวมันมีทุกมื้อ
เออ
รถมือหนึ่งก็คือกัน
ใช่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 เพราะฉะนั้นนะเขาต้องดูแลนะอ่าใจใส่ใจดูแลกันนะบ่แม่นเออ
อืม เอาละพอ พอผู้ใหญ่มันเลยเวลาลงคลิป
<laughs> กูก็อยากบอกวิ่งกะเออหมดเวลาเลยบ่
เออหมดแล้วครับ เจ้าก็ขยันขยัน
โอเคเดี๋ยวเขาจะหลับที่นอนแล้วเพราะว่าร้านอาหารตรงข้ามเขาเอ้ยฟังเพลงอยู่เสียงบางเสียงดังกว่าร้านอาหารอีก <laughs> อ้าวออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนผู้ใดที่เบิ้งคลิปไปเสียมอยู่ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวส่งได้จริงจะจองคันไหนก็สั่งนะเลือกได้เลยนะเพราะว่าไอ้บ่เคยเก็บเงินลูกค้านะจัดผ่านบ่ผ่านบ่สนใจเพราะกูบ่ได้เอาตังค์แล้วบ่ต้องบ่ด่า
อืม
นะเพราะไอ้บ่เคยเก็บเงินลูกค้า
ครับ
นะบางคนจัดสัญญาผ่านแล้วค่อยมาเลือกรถที่หลังก็ได้ง่ายๆครับนะถามว่าอยากขายให้ทุกคนนั่นแหละบางคนมันติดแบล็คลิสต์มันก็จัดบ่ได้นะถามว่าปัญหาที่ที่ลูกค้าจองมาไอ้บ่เคยรับเงินจองลูกค้านะเพราะว่าอย่างติดแบล็คลิสต์แล้วมึงก็มาจอง
อืม แม่น
นะบางคนบ่ฮู้เราก็ติดเมียเอาบัตรไปกู้นั่นกู้นี่
อืม
นะไอ้เคยเจอปัญหาซี่แล้วก็บุกนี้บุกนี้การขึ้นมาจำกันไอ้เลยตัดปัญหาปุ๊บบัตรใบเดียวแล้วบ่ต้องจองบ่ต้องไปเก็บตังค์ก็พร้อม
อืม อืม
รถไปฮอดบ้านจะจ่ายตังค์ค่อยจ่ายบ่อยากจ่ายก็บ่ต้องจ่าย
ครับ
ความพอใจของลูกค้า
ครับ
นะเหมือนกับทุกมื้อนี่ที่ไอ้บอกว่าของไปฮอดบ้านแล้วค่อยจ่ายตังค์เห็นบ่
แม่นครับ
เออจะดาวไอ้ขอขอดาวหมื่นสองหมื่นขอขอดาวห้าหมื่นอยากผ่อนถึกรถไปฮอดบ้านค่อยจ่ายบ่ต้องโอนมาเออง่ายๆครับพี่น้องออกรถกับไอ้โอเคฝากไว้ด้วยเปิดไปได้ยังสิจ๊ะ
โอ้ สิบสี่นาที
โอเค กูว่ากูบ้าแล้วคนฟังนี่ก็บ้าให้กูฟังกูจบแล้วพี่น้องแชร์ไปไปรุ่นแก้ว